แบบที่ 3 การประเมินผลการพัฒนาองค์การสมรรถนะสูง High Performance Organization หรือเรียกกันย่อๆว่า HPO นักวิชาการบางท่านเรียกว่าองค์การที่เป็นเลิศ Excellent Organization ในปัจจุบันมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนของไทยได้ให้ความสำคัญในการนำเครื่องมือ การบริหารต่างๆ มาพัฒนาหน่วยงาน เพื่อก้าวไปสู่องค์การสมรรถนะสูง สำหรับในภาครัฐที่สำคัญ เช่น กระทรวงพลังงาน และการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะผลักดันองค์การให้กลายเป็น HPO ซึ่งผู้บริหารของหน่วยงานได้ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นอย่างมาก สำหรับความหมายขององค์การสมรรถนะสูง พูดง่ายๆ คือการเป็นองค์การที่เก่ง มีแผนรองรับกับสภาวะต่างๆ อย่างชัดเจน มีการวิเคราะห์สถานการณ์ที่สามารถกระทบต่อการทำงาน จากรอบด้านทุกมุมมอง ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามเวลา และคุณภาพของผลงานดีเยี่ยมเป็นที่ยอมรับ จากคำนิยามดังกล่าวจะเห็นได้ว่าในอดีตเรามองกันเพียงว่า องค์การหรือหน่วยงานที่เก่ง หรือมีสมรรถนะที่สูงนั้น คือองค์การที่สามารถทำงานบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ระบบภายในขององค์การเป็นอย่างไร ไม่สำคัญ ทำให้บางครั้งการบรรลุเป้าหมายเกิดจากปัจจัยอื่น ๆ ไม่ได้เกิดจากองค์การนั้น แนวคิดใหม่มองว่าเพียงบรรลุเป้าหมายที่กำหนดยังไม่พอ แต่องค์การนั้นจะต้องมีระบบบริหารจัดการที่ดีด้วย จึงจะเป็นองค์การที่มีสมรรถนะสูง และเกิดความยั่งยืนในการทำงานในระยะยาว ในการบริหารจัดการระบบภายในขององค์การ เพื่อให้เป็นองค์การที่มีขีดความสามารถ มีสมรรถนะสูง มีเครื่องมือหรือเทคนิคที่นำมาใช้ หลายเทคนิคขึ้นอยู่กับว่าองค์การใดจะเลือกใช้เครื่องมือหรือเทคนิคใด วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือ Malcolm Baldrige National Quality Award หรือเรียกย่อๆว่า MBNQA ค่ะ สำหรับประเทศไทย สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ ได้นำเกณฑ์ MBNQA มาปรับเป็นเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award หรือ TQA เพื่อเป็นแนวทางในการยกระดับและพัฒนาองค์การภาคเอกชนของไทย ให้เป็นองค์การสมรรถนะสูง ต่อมาสำนักงานกพร.ได้ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ จัดทำเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการของภาครัฐ Public Sector Management Quality Award PMQA เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยงานราชการใช้ในการประเมินตนเองเพื่อก้าวไปสู่องค์การสมรรถนะสูง